สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดโพธิ์ท่าเตียนนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวงานสัปดาห์ภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยแห่งชาตินะครับ ประจำปี 2567 ซึ่งเขาจัดกันตั้งแต่วันที่ 25 นะ ถึงวันที่ 29 ตุลาคมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในงานกันนะ เวลาที่ผมมาตอนนี้ก็ประมาณสัก บ่ายโมงได้ละจริงก็ยังเช้าอยู่นะ เย็นๆก็คนน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ พอเราเข้ามาตรงนี้เราก็จะเจอกับสินค้ามากมายนะครับ อยู่ตรงนี้ ก็จะมีจุดจำหน่ายสินค้าขาย อาหารต่างๆ ตรงบริเวณจุดโซนนี้นะครับ งานนี้นี่เขาก็จะเน้นเกี่ยวกับพวกภูมิปัญญาไทยนะเกี่ยวกับพวก สมุนไพรต่างๆ แล้วก็ การนวดของวัดโพธิ์ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายสินค้านะครับ แล้วก็จะมีพวก ยาดมยาอมยาหม่องต่างๆ ของกรมสุขภาพจิตนะ ตรงจุดนี้ ส่วนจุดนี้ตรงนี้เป็นของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมบริเวณรอบๆงานกันนะ เช้าๆนี้ก็มีคนมา เดินเที่ยวงานกันค่อนข้างเยอะแล้ว ก็จะมีจำหน่ายสินค้าต่างๆนะครับ ในแต่ละบูธนะ อันนี้ก็จะเป็นขององค์การเภสัชกรนะครับ ตรงจุดนี้ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกลูกประคบสมุนไพรนะ สำหรับใครที่ปวดเมื่อยตัวก็เอาลูกประคบนี้ ไป ประคบตรงนี้เขามีแจกต้นไม้ด้วย แจกต้นสมุนไพรนะครับ สามารถหยิบได้ฟรีนะไปปลูกกัน
คือเม็ด เมล็ดกระเจี๊ยบแดงค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับพวกพื้นบ้านนะ เหมือนกับเป็น เขาเขียนว่าหอสมุดแห่งชาติชลบุรีนะครับ ก็เป็นพวกตำรับยาแพทย์แผนไทยนะครับ ตรงจุดนี้ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณถัดไปนะ ตรงจุดนี้ก็ตรงบริเวณของ พระเจดีย์ศรีรัชกาลนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูตรงจุดศาลาตรงนี้ก่อนก็จะมี เกี่ยวกับภาพต่างๆนะ มาดูกัน อันนี้ก็จะเหมือนกับเป็นภาพ อะไรบางอย่างนะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตรงจุดนี้เห็นว่ามีแบบเป็นสีต่างๆด้วยนะ เดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นกันต่อนะครับ งานเขาก็จะมีแบบว่ากระจายกระจาย ทั่วๆบริเวณนะ จุดตรงนี้ก็เป็นจุดของพระเจดีย์ศรีรัชกาลนะครับโอ้มีคนใส่ชุดไทยด้วยเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวรอบนี้ก็คุ้มเลยเพราะว่ามีจัดงานเกี่ยวกับภูมิปัญญาไทยพอดี ตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็นศาลานะครับก็จะมี การนวดแผนไทยอยู่ตรงบริเวณจุดตรงนี้ด้วย ก็จะมีจำหน่ายพวก ยาหม่องต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สมุนไพรนะ ก็จะมีร้านค้าก็จะกระจายกัน ทั่วงานเลยนะครับตรงนี้ ก็จะมีจำหน่ายพวกสินค้าต่างๆนะผมก็ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ รอบๆกันนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของวัดโพธิ์นะครับในงานภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ